กับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบอร์สุขสุขคนสวัสดีสบายดีเนาะผู้ที่เข้ามาใหม่ในกาผู้ที่ติดตามเก่าเนาะก็อย่ริ่มฝากกดไลค์กดติดต,ตามต่อไปเนาะทุกคนเมื่อนี้ขอจะมาว่าเกี่ยวกับคนลาวเข้าใจภาษาไทยถึงเกเปอร์เซ็นต์เนาะย้อนหยั่งคนลาวจึงเข้าใจภาษาไทยหลายปานนี่เนาะ สามารถว้าวาไล่เขียนได้แต่ก็สื่อสารเข้าใจกันได้เนาะยอนอยังคลิปนี้มีคำตอบไปเบิ่งกันเด้อข้อที่หนึ่งคือคนเลาวนี่มักนิยมของไส้เนาะสิ่งของเป็นของไทยเนาะจึงเหตให้คนลาวนี่มักศึกษาเกี่ยวกับ ภาษาไทยหลายขึ้น2องมาคนลาวนี่มักเบิงละครไทยม,ม,มิทยุเนาะ FM มักฟังของไทยเนาะซ่องไทยจึงเหตุให้คนลาวสามารถเข้าใจภาษาไทยได้ถึง90เซ ของประเทศต่อมาคือคนลาวนี่มักพังเพลงไทยเนาะมักใส่โทรศัพท์ไทยมักใส่สินค้าต่างๆของไทยจึงเหตุให้คนลาวนี่สามารถเว้าไร้เขียนได้เป็นภาษาไทยเนาะเพราะว่านิยมกันเลยสนใจ หลายขึ้นเนาะเห็นไหมสนใจหลายขื้นมาศึกษาไปฟังนี่หลายเนาะตัวอย่างทั้งเวียดทั้งจีนนี่เมนบอได้สู่ศึกษามันเนาะตัวนี้แล้วก็บ่ได้เข้าใจภาษากันเลยสำหรับคนไทยนี่เมนคือพี่น้องกอันดีๆเพราะว่าหนึ่งมากว่าเ,าเข้าใจกันเขียนเข้าใจกัน เียนมาอ่านออกพบกันทักทายกันสบายดีกับเขาใจเนาะสวัสดีกับเขาใจกใกล้ๆกันคือๆกันจึงเห็นหายคนดด้นี่เขาใจภาษาไทยง่ายขึ้นเพราะว่ามีความค่ายเคียงกันได้คือคอภาษาเดียวกันเลยเกือบแมน่นภาษาเดียวกันตัวอย่างแม่นทั้งทั้งอีสานเนาะอีสานของไทยนี่ คือประเทศลาวเลยเสียงปากเสียงเวา่าการใส่ภาษาของขาอเจ้านี่คือแบบพี่น้องที่ย้ายออกไปจากประเทศดาวเลยแต่ว่าคอยกับบ่ฮหูเรื่องประวัติศานี่เนะาะใครมีความหูเรื่องนี่กะมาคอมเมนต์ได้นะคอมเมนต์ได้ว่าอีสานของไทยนี่เป็นแบบไรคอยว่า ค่ายกันกับประเทศลาวเนะาะค้ายกันโดยการใส่เสียงสำเนียงการเอิญซื้อสิ่งของต่างๆกับมาซิเอินแบบเดียวกันเนาะอีสานนี่เนาะแถวอีสานของประเทศไทยนี่เนาะซึคือกันกับประเทศลาวเนาะแต่คอยก่ะโู้เรื่องประวัติศาสตร์นี่เนะาะใคขอพ่อขอใจเรื่องนี้ก็มาคอมเมนต์หน่อยไรเนาะคอมเมนต์บอกแน่ทุกคน คอยบอกเข้าใจว่าเป็นยังคือมากขาคือกันเทะหรือว่าอีสานนี่เคยเป็นประเทศดาวมาก,ก่อนบอหรือว่าจังไดเนะาะก็ได้ฝากคอมเมนต์กดไลค์เนาะทุกคนฉะนั้นนี่แหละปัญหาที่เฮดไทยคนลาวและคนไทยเข้าใจภาษากันเนาะคนลาวนี่สามารถเว้าไล่หลายเลยทุกคนเกือบ 90%แมนเข้าใจภาษาไทยเนาะต่อมาแมนเรื่องศิลปะวัฒนธรรมนี่กะค่ายๆคือกันหลายเนาะทุกคนเพราะว่านีออกพรนษาเข่าพรรษาบุญซวงเฮือบุญบั้งไฟปีใหม่ล่าเนาะปีใหม่สงการนี่กะมีความเหตุคือกันเนาะไทยล่าเนาะ ฉะนั้นประเทศไทยกับป,ประเทศลาวนี่ถือว่าเป็นเคยทัวร์น้องก,กันมากเนาะจึงเฮ็ดไห้คนลาวนี่สองเฮ็ดไห้สองชาตินี่ค้ายๆค,ค,คือกันแล้วก็คนล่ากับเขาใจภาษาไทยคนไทยกับเขาใจภาษาลาวเนาะทุกคน มีข้อมูลเกี่ยวกับไทยลาวที่มีความผูกพันกันแบบใดเนาะกัสามารถมาคอมเมนต์เนาอคอยกับโบคอยอยักหูเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สิได้จบเพียงเท่านี้เนาะทุกคนคลิปหน้าคอยสีาม,มาว่าเายังเนาะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เนาะคลิปหน้าพอกันไหมทุกคนสำหรับคลิปนี้สวัสดี